คอนโดไซส์ใหญ่ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แปดสิบแปด ตารางเมตร ทำเลใจกลางพร้อมพงษ์ในราคาไม่ถึง สิบเอ็ด ล้านนะครับ สวัสดีครับ ผม เจษฎา ที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์ วันนี้ผมพาชมโครงการบ้านสิริ Thirty One ครับ คอนโดบ้านสิริ Thirty One ตั้งอยู่กลางซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด เพียง หนึ่ง กิโลเมตรถึง Emsphere สวนเบญจสิริ และ BTS พร้อมพงษ์ ตัวโครงการเป็นตึกสูง ยี่สิบสี่ ชั้น มียูนิตทั้งหมดเพียง หนึ่งร้อยแปด ยูนิต และมาพร้อมกับที่จอดรถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และค่าส่วนกลางตารางเมตรละ ห้าสิบแปด บาท พื้นที่ส่วนกลางจะอยู่ชั้น สิบหก ประกอบด้วยฟิตเนส และสระว่ายน้ำ ซึ่งมี สอง สระด้านซ้ายมือจะเป็นสระขนาดเล็ก มาพร้อมกับระบบจากุซซี่ และสระใหญ่ที่มีความลึก หนึ่งจุดสอง เมตร take view เมืองได้อย่างเต็มตา ในส่วนของฟิตเนส มาพร้อมอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ได้มาตรฐานจาก Star Trac และวิวเมืองเปิดโล่ง รวมถึงมุม boxing และ weight training ด้วยครับ ครับ และวันนี้ห้องที่จะพาชมครับก็จะอยู่ที่ชั้น สิบ นะครับ เป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ขนาด แปดสิบแปด ตารางเมตรครับ ก็ออกลิฟต์มาปุ๊บเลี้ยวขวาก็จะเจอห้องเลยนะครับ ก็ตัวห้องนะครับจะเริ่มต้นก็จะเป็น foyer นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าครับ แล้วก็มีแผงควบคุมไฟครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับ สามารถทำตู้เก็บรองเท้าเพิ่มเติมหรือว่าตู้เก็บของได้ครับ ครับ ถัดจากตู้เก็บรองเท้านะครับ ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบ long table ได้นะครับ ก็ใครอยู่เป็นครอบครัวนะครับ ก็สามารถวางโต๊ะระดับ สี่ถึงหก ท่านได้เลยครับ ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นบริเวณครัวนะครับ ครัวของโครงการนี้จะให้มาเป็นแบบครัวเปิดนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นครัวเปิดแล้วใคร concern เรื่องของกลิ่นอาหารนะครับ ก็ทำอาหารไทยแล้วกลิ่นแรงก็สามารถเปิด hood ดูดควันที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่ทางโครงการให้มา แล้วก็เนื่องจากว่าติดกับตัวของระเบียงที่เป็นโซนซักล้างครับ ก็สามารถเปิดประตูระเบียงตรงนี้ครับ เพื่อช่วยระบายกลิ่นได้ ก็เหมาะมากๆครับสำหรับใครที่ชอบทำอาหารครับ ครับจุดเด่นของครัวที่นี่นะครับ อีกอย่างคือตัวของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็เตาเนี่ยมีถึงสี่หัวด้วยกันครับ แล้วก็นอกจากนั้นจะมีตัวของตู้เก็บของครับ ด้านล่างก็จัดเต็มเลยครับ ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ถัดมาอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นบริเวณซิงค์ล้างจานครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง ช่องครับ ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย เวลาล้างจานก็สะดวกสบายครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่เก็บของครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย ครับถัดจากโซนครัวครับก็จะเป็นบริเวณซักล้างครับเปิดประตูระเบียงไปครับก็จะเป็น เครื่องซักผ้าครับแล้วก็จะมีให้วางราวตากผ้าได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่พอก็สามารถบิวเป็นราวตากผ้าสแตนเลสด้านบนได้ครับมีพื้นที่ให้ทำเลย ครับติดกับครัวครับก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะครับโดยที่ห้องนั่งเล่นที่นี่ครับจุดเด่นอย่างหนึ่งคือขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ ก็สามารถที่จะวางทีวีขนาดใหญ่ได้ครับหรือว่าวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลย โดยที่ฝ้าเพดานครับสูง สองจุดหก เมตรครับทำให้เวลาพักอาศัยก็รู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับโดยที่ติดกันก็จะเป็นระเบียงอีกจุดหนึ่งครับที่สามารถเปิดประตูออกไปเพื่อรับลมได้ครับ ครับเนื่องจากว่าพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับค่อนข้างใหญ่สามารถวางทีวีขนาดระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นิ้วได้เลยครับ แล้วก็นอกจากนั้นโซฟานะครับสามารถวางโซฟา L shape ขนาดใหญ่ที่นั่งระดับ สี่ถึงห้า คนได้เลยสบายๆครับ ก็นอกจากนั้นนะครับตัวแอร์ที่นี่ครับให้มาเป็นแบบฝังผนังครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับเป็นบริเวณพื้นที่เปล่า สามารถที่จะ build in เป็นตู้เก็บรองเท้าหรือว่าตู้เก็บของนะครับหรือว่าเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะครับหรือว่าใครมีของสะสมเป็นพวก art toy ก็สามารถ build เป็นคอลเลกชันได้ครับตรงนี้แล้วก็เนื่องจากว่าเฟอร์นิเจอร์ในห้องครับส่วนใหญ่แล้วเป็นแบบลอยตัวครับทำให้เวลาที่จะรื้อออกไปครับแล้วก็ build in ใหม่เนี่ยสามารถทำได้ง่ายครับ ครับบริเวณด้านหลังโซฟานะครับก็จะมีตู้เก็บของขนาดเล็กซ่อนอยู่นะครับแล้วก็ถัดไปผมพาไปดูห้อง Master Bedroom เลยนะครับ ครับและห้อง Master Bedroom นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวครับโดยที่ข้างในห้องนะครับก็จะมี กระจกครับที่เป็นแบบ L shape ทำให้สามารถ take view ได้ทั้งทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกนะครับซึ่งในห้องเนี่ยก็จะเป็นวิวสุขุมวิท ยี่สิบสาม นะครับ วิวค่อนข้างโล่งเลยครับเนื่องจากว่าตรงนี้บริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านคนนะครับก็จะเป็นตึกไม่สูงซะเยอะครับ ครับเนื่องจากว่าห้องนอนนะครับพื้นที่ห้องค่อนข้างใหญ่ครับสามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้ครับ โดยที่ถ้าใครอยู่เป็นครอบครัวแล้วรู้สึกว่าตู้เสื้อผ้าที่โครงการให้มาไม่พอนะครับก็สามารถบิวตรงนี้เพิ่มเติมได้ครับโดยที่ขยับเตียงออกมาทางด้านขวาอีกนิดนึงนะครับ ก็ต่อไปพาดูตู้เสื้อผ้าของที่นี่ครับ ก็ถ้าเป็นห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นตู้ขนาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ความสูงก็คือจะหลดฝ้าเลย แล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับก็จะเป็นห้องน้ำครับโดยที่ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำครับผมโดยแยกกับตัวของ shower ชัดเจนครับ ครับพื้นนะครับของโครงการครับแสนสิริให้มาเป็น Engineering Wood นะครับทำให้ตัวของคุณภาพเนี่ยก็ยังค่อนข้างแน่นหนาอยู่นะครับ แม้ว่าการเวลาผ่านไปแล้วนะครับ ก็ ถัดจากห้อง Master นะครับ ผมพาดูเป็นห้องน้ำที่เป็นของ Second Bedroom นะครับ โดยที่ก็จะใกล้กันกับทางบริเวณ Living Room ครับทำให้เวลาแขกมานะครับ สามารถใช้ห้องน้ำห้องนี้ร่วมกันกับทางของ Second Bedroom ได้ครับ ก็ให้ความเป็นส่วนตัวครับ ครับถัดมาผมพาดูห้อง second bedroom นะครับ โดยที่เข้ามาครับก็จะขนาดเล็กลงกว่าห้อง master bedroom นิดนึงนะครับ สามารถวางเตียง สามจุดห้า หรือว่าเป็น ห้า ฟุตได้ครับ ก็กระจกครับก็จะเป็นแบบ L shape เหมือนกันนะครับกับ master bedroom ก็จะสามารถ take view ได้ทั้งทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกครับ ก็เป็นวิวสุขุมวิท ยี่สิบสาม ครับ ค่อนข้างโล่งเลย แล้วก็ตู้เสื้อผ้าของที่นี่ครับ ก็ถือว่าขนาดใหญ่ครับใช้ได้จริง ก็สูงจรดฝ้าเพดานเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย ครับเรามาสรุปจุดเด่นของตัวโครงการกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยคือตัวของทำเลครับผมทำเลนั้นบ้านสิริ Thirty One ตั้งอยู่บริเวณกลางสุขุมวิท สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ จะถึง BTS พร้อมพงษ์ Emsphere แล้วก็สวนเบญจสิริครับผม นอกจากนั้นยังใกล้กับโรงพยาบาล samitivej ครับทำให้บริเวณนี้คนญี่ปุ่นอยู่ค่อนข้างเยอะครับผม ครับ ซึ่งห้องนี้นะครับเหมาะกับทั้งการพักอาศัยเองแล้วก็ลงทุนนะครับ โดยที่ชาวต่างชาตินะครับทั้งยุโรปอเมริกาแล้วก็คนญี่ปุ่นครับหาเช่าค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเป็นแบบครอบครัวนะครับ ซึ่งค่าเช่าที่เป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับขนาด แปดสิบแปด ตารางเมตรนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทถึง หกหมื่น บาทครับให้ผลตอบแทนประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับผม หากใครกำลังมองหาคอนโดใจกลางเมืองนะครับที่มีความเป็นส่วนตัวสูง ยูนิตพักอาศัยน้อยครับทั้งตึกนี้นะครับมีเพียง หนึ่งร้อยแปด ยูนิตเท่านั้นนะครับก็ต่อชั้นครับจะมีทั้งหมดแค่ แปด ห้อง โดยที่มีลิฟต์ทั้งหมดให้ สี่ ตัวเลยนะครับ แล้วก็ที่จอดรถเนี่ยให้มาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับสำหรับห้องไซส์ใหญ่ทำเลใจกลางพร้อมพงษ์ขนาดนี้นะครับ ในราคาไม่ถึง สิบเอ็ด ล้าน นานๆทีจะหลุดมานะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้จากเบอร์โทรและไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเล็กๆของเราช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อๆไปครับ